หนึ่งชีวิตเดียวขอแค่ได้มีลมหายใจ แค่สิ่งเล็กน้อยถึงไม่พิเศษก็มากมาย No matter how
ฮัลโหล
ถ้าฉันต้องการให้พาเลอากับแฝดของเขาออกมาจากไหมไทยแบบปลอดภัยทั้งคู่ เธอช่วยอะไรฉันได้บ้าง
ทำได้หมดเลยแล้วหนูก็รู้ทางเข้าออกของไหมไทยทุกประตู อาจจะต้องขอคน รถ แล้วก็เงิน ไม่ง่ายอันนี้ไม่ง่าย
เท่าไหร่
50 ล้านดอลลาร์สิงคโปร์
บอกแผนการมาก่อน ถ้ามันฟังดูเป็นไปได้แล้วค่อยว่ากัน
EL มึงว่างแล้วมึงโทรกลับหากูด่วน
คุณเอ สวัสดีค่ะ ต้องการอะไรบอกได้เลยนะคะอาต๋อย
ไม่เจอกันนานเลยนะ
เพิ่งกลับมานะคะสบายดีนะคะ
สบายดีครับ
Enjoy ค่ะ
โอเค
ให้คนของเราไปค้นห้องแอล
ให้หาอะไรเป็นพิเศษไหม
ฉันเชื่อว่าแอลกับมัดหมี่ยังติดต่อกันอยู่
เฮ้ย ออกไป หาโทรศัพท์ มันต้องซ่อนไว้ที่ไหนสักที่ ครับ ความกวี
เฮ้ยความกวีเว้ย
หาวิธีปลดล็อกโทรศัพท์เครื่องนี้ขอด่วนที่สุด
ครับพี่
แล้วอย่าบอกใครเรื่องนี้
ครับ
โทรศัพท์ที่ได้มาพวกนี้ก็น่าจะรู้เรื่องคนของเราเก่งเรื่องแฮกโทรศัพท์
โอเค
พรุ่งนี้แกก็ตื่นสายๆหน่อยก็ได้ นอนพักให้เยอะ เดี๋ยว เรื่องที่นายบอกแกจะยังไง
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ฉันยังทำใจไม่ค่อยได้
แต่แกต้องรีบตัดสินใจแล้วนะ ยาที่เอามาก็ใกล้จะหมดแล้วไม่ใช่เหรอ ถ้าไม่มียาตัวนั้นเราก็ไม่รู้เลยว่าหัวใจจะเป็นยังไง แกพักผ่อนเถอะ
เรามีกันสองคนไม่ได้หนึ่งเดียว
การผ่าตัดเปลี่ยนหัวใจครั้งนี้ผมเน้นว่าร่างของเลอาต้องรอด
เราไม่รู้เลยครับว่าเดียวจะอยู่ในร่างไหน
ไอ้เดียวแม่งต้องปลอดภัย
คนที่ได้หัวใจที่อ่อนแอ จะอยู่ได้อีกไม่นาน
ทวิญ ร่างฉัน วิญญาณเธอ ดูย้อนหลังเต็มๆที่เดียวทางแอป oneD ดูสดทางช่องวัน31 และแอป oneD
สิ่งเล็กน้อยถึงไม่พิเศษก็มากมาย No matter how my life is ที่อยู่กับเธอทุกนาที คำว่าไหนมัน give it away ที่ใจรักนี้ In the nick of time.